สอนทำสติกเกอร์ไลน์ในแอป Procreate ง่ายๆ มือใหม่ก็ทำได้ ทำเสร็จพร้อมลงขายได้ทันที อันดับแรกเราไปที่แอป Procreate เสร็จแล้วไปตั้งค่าหน้ากระดาษ ขนาดสติกเกอร์ไลน์จะอยู่ที่ สามเจ็ดศูนย์คูณสามสองศูนย์ พิกเซลนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าหน้ากระดาษที่ สามเจ็ดศูนย์คูณสามสองศูนย์ แล้วเนี่ย ภาพมันจะแตก เพราะฉะนั้นเราต้องไปกดตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็น เจ็ดสี่ศูนย์คูณหกสี่ศูนย์ พิกเซลก่อนนะ ตัวเลขนี้ได้มายังไงก็คือเอาค่า สามเจ็ดศูนย์คูณสามสองศูนย์ นั่นแหละคูณสองเข้าไป เพื่อให้กระดาษน่ะมันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ส่วนค่าความละเอียด ดี พี ไอ ก็อย่าลืมปรับไปที่ไม่ต่ำกว่า สามร้อย หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อกระดาษ แล้วกดสร้างได้เลย อ่า ทีนี้เราได้กระดาษมาแล้วก็เริ่มต้นวาดได้เลย ตัวการ์ตูนเราสามารถออกแบบได้หลากหลายได้เลยนะคะ แล้วแต่เราอาจจะเป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย หัวกลม หรืออาจจะเป็นคำพูดหรือยังไงก็ได้ แล้วแต่เราอย่างตัวนี้เราก็จะวาดการ์ตูนเป็นเด็กผู้หญิงใส่ตาเข้าไป ใส่ปากเข้าไป ใส่เสื้อ ใส่มือ ใส่นิ้ว ก็ดูขั้นตอนการวาดไปยาวๆได้เลยนะคะโอเค วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกดลบสีภาพพื้นหลังออกก่อนนะ แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยของภาพการ์ตูนของเราต่อไปจะเป็นการปรับขนาด เพื่อให้เป็นขนาดของสติกเกอร์ไลน์โดยการ duplicate ภาพก่อน เข้าไปกดตั้งค่าหน้ากระดาษที่ Crop ตัด and ปรับขนาด ใส่ตัวเลขให้เป็น สามเจ็ดศูนย์ และ สามสองศูนย์ พิกเซล อย่าลืมกดปรับค่าความละเอียดของกระดาษด้วย หลังจากนั้นเราก็กดลากสี่เหลี่ยมให้ครอบคลุมตัวการ์ตูนของเราได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวการ์ตูนเป็นภาพสติกเกอร์ไลน์หนึ่งภาพ นี่ แล้วก็กดแชร์ภาพออกมาเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะ เพื่อให้เป็นภาพโปร่งแสง ต่อไปเราก็วาดตัวการ์ตูนต่อไปให้ออกมาเป็นภาพชุด มันก็จะมีทั้งหมด แปด ภาพ สิบหก ภาพ ยี่สิบสี่ ภาพ สามสิบสอง ภาพ และ สี่สิบ ภาพ เสร็จแล้วก็ส่งขายได้เลย